ก็สองวันที่ผ่านมาเราได้ฟัง ช่วงเย็นเนี่ยเป็นการแชร์ประสบการณ์ จากนักปฏิบัติด้วยกันนะ นี้เพื่อที่เราจะได้ฟังถึงสองภาค ภาคที่เป็นประสบการณ์และภาคที่เป็น วิชาการนะ ซึ่งก็ ในส่วนวิชาการหลวงพ่อจะไว้ช่วงเช้า ซึ่งประสบการณ์ในช่วง ช่วงเย็น เราก็ได้ฟัง คนนั้นบ้างคนนี้บ้างว่าคนที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยเอาสติ แบบนี้ไปใช้ได้อย่างไร แก้ปัญหาอย่างไรเอาไป ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมีแบบอย่างมีตัวอย่างให้เราได้เห็น ได้สัมผัส ไม่ว่าปฏิบัติแล้วนี่เอาไปใช้ไม่ได้ หรือเอาไปใช้แบบ ไม่ถูกที่ถูกทางก็ไม่เกิดประโยชน์ เราก็ฟังประสบการณ์จากคนที่เอาเอาไปใช้นะ
ลองเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนใหม่ ให้ยังงง
เพราะนั้นเองก็การเอาสติ สมาธิปัญญาไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรเนี่ยสองวันที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ของแม่ชีบ้างของคุณนกยุง ตัวนี้เอาผู้ชายบ้างเนาะ เข้าใจผู้ชายว่าผู้ชาย ที่มีครอบครัวแล้วสองคนที่ผ่านไปเนี่ยคนยังไม่มีครอบครัวคนเป็นโสดเนี่ยไม่รู้ว่าเอาไปใช้ ครบถ้วนทีนี้คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเราเอาไปใช้กับลูกกับหลานกับบ้านกับช่องกับสามีภรรยากับพ่อกับแม่เอาไปเอาสติไปใช้อย่างไรเนี่ย เจริญสติมา วันนี้จะเชิญอาจารย์ยุทธซึ่งเป็นโชเฟอร์ของหลวงพ่อเองเนี่ย ได้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อหลายปีนะแต่แล้วก็ตั้งแต่เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่เกษียณออกมาแล้วก็มาปฏิบัติ วันนี้ก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังว่าท่านปฏิบัติมาแล้วท่านประสบความสำเร็จอย่างไรประสบความล้มเหลวอย่างไร จะเล่าให้ฟัง แล้วท้ายๆท่านมีอะไร เราก็ซักถามท่านนะ
ครับ
ไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยวมุมนี้มันใกล้มันคนหอม
นี่ตัวไหนฮะ
นั่งนั่ง ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวปลดไม้ให้หน่อยปลดไม้ ปลดไม้ตัวนี้ ขอของตรงนี้ไว้เนี่ย
นั่งคงนั่งนานไม่ได้เนาะ
นั่งยันขาตรงนี้นั่งยันขาตรงนี้
นั่งหย่อนขาได้นะ
ที่ขยับไปนู้นหน่อยที่ขยับไปนู้น
ปวดขา ครับกราบนอบน้อมแด่ องค์พระรัตนตรัย ครับกราบนมัสการ หลวงพ่อมหาดิเรกพระภิกษุ ที่เคารพอย่างสูง ทุกๆรูป ครับกราบแม่ชี และคณะที่มาอบรม ทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับก่อนอื่น วันนี้ กับผมได้รับ ทาบทามหรือให้จากหลวงพ่อมหาบอกว่าให้ลองมาช่วยพูด ช่วยแนะนำนะฮะในการปฏิบัติ ครับกับผมก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะฮะชื่อนายยุทธหงส์สามสิบเจ็ด ครับ เป็นคนจังหวัดแพร่นะครับ เมื่อก่อนก็รับราชการครู เกษียณอายุมาตั้งแต่อายุห้าสิบปี ครับตอนนี้ก็หกสิบห้าปีและได้สิบห้าปี ก็ติดตามหลวงพ่อมหามาตลอดนะฮะ ขณะที่ท่านอยู่เมืองไทย ครับก็ดูแล รับใช้ท่านตลอดนะครับ สำหรับประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมนะครับ เราผมก็มีไฟ ครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนทางนี้อยู่แล้วนะฮะ สมัยเป็นครู ก็พยายามนำธรรมะต่างๆไปอบรมสั่งสอนเด็ก ครับ และก่อนที่จะ สมัยเป็นครูก็เป็นคนที่ สัมมาเลเทเมานะเป็นครูขี้เหล้าเมายาเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะสมัยที่ยังไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัว ครับ ก็ไปบวชเป็นพระสงฆ์อยู่วัดได้ สามเดือน ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยนะพระสงฆ์ตอนนั้นก็ในบ้านนะฮะก็รู้ๆกันอยู่กินข้าวสามมื้อเหมือนเดิมทำอะไรเหมือนกันไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่นะครับ ก็ เลยไม่ค่อยรู้ไม่ไม่เคารพเท่าไหร่นะฮะคล้ายคล้ายว่า ตอนสึกออกไปนะฮะ จนกระทั่งมาพบพระสงฆ์ที่แท้จริง นะตอนอ่า ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขาพาครูไปอบรม ให้รู้จักธรรมะนะฮะให้รู้จักธรรมะบ้างจะได้มาสอนเด็ก ครับก็ไปพบที่หนองห่อที่เชียงใหม่พระอาจารย์ชัยยศตอนนั้นนะฮะ ก็เอออย่างนี้เนอะพระสงฆ์จริงแท้ๆนะพระสงฆ์สมัยพระพุทธเจ้านะฮะเขาปฏิบัติตัวกันอย่างนี้นะฮะ คือฉันข้าวมื้อเดียวไปบิณฑบาตตอนเช้า นะฮะ ปฏิบัติตาม พระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มีศีลมี ครบทุกข้ออะไรนะฮะ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไป ศึกษาเกี่ยวกับธรรมะมากๆขึ้นมากขึ้นนะฮะไปเจอพระธุดงค์ที่ไหนก็เข้าป่าช้าที่นั่นนะฮะพระธุดงค์ส่วนมากไปพักอยู่ในป่าช้านะฮะ ก็ไปสุงสิงหรือไปศึกษาความรู้จากท่าน ครับจนกระทั่งมาพบพระอาจารย์มหาดิเรกหลวงพ่อ นะฮะ ก็มา ปฏิบัติสายแนวหลวงพ่อเทียนครับแนวแนวอื่นผมก็ปฏิบัติกันมามามากนะฮะหนอย่างหนอยกหนอพวกนี้นะฮะ ไปทำมาหมด นะครับจนกระทั่งมาสายนี้ก็ อยู่วัดแพร่แสงเทียนเป็นประจำนะครับที่ล่องกวางอำเภอจังหวัดแพร่ ครับสำหรับ การปฏิบัติธรรม ปฏิบัติสายนี้นะฮะทุกๆท่านก็คงจะผ่านส่วนมากผ่านคนคนเก่าทั้งนั้นนะนะ ไม่ใช่คนใหม่เนาะคงจะ มีประสบการณ์แล้ว นะมันก็ทุกข์มันก็ ลำบากมันต้องอดทนมีศรัทธาแรงกล้านะครับถึงจะมาผ่านจุดนี้ได้นะฮะ นะสองสามวันสี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วหนู สามว่าสามวันแล้วเนาะอ่าสามวันนี้ยิ่งทุกข์ใหญ่เลยถ้าคนใหม่ๆนะฮะมันจะทุกข์อ่าเดินก็ไม่ค่อยออกก้าวขาก็ไม่ออก นะฮะหลวงพ่อองค์ที่มาปฏิบัติด้วยกันหนีไปแล้วนะฮะคงจะทนไม่ไหว นะฮะยิ่งอากาศร้อนนะฮะเราต้องทนทนทนต่อความทุกข์ยากทนลำบาก ทนทุกอย่างนะฮะ แม้แต่ใจเราก็ต้องทน นะครับ อ่า เมื่อเราผ่านสามวันสี่วันแล้วมันจะโล่งพยายามฝึกไปนะครับอันนี้การยกมือสร้างจังหวะนี่ถือว่าเป็นการสะสม นะสะสมสติสะสมบารมีสะสมสติสะสมบุญ นะ เหนื่อยก็ยกไม่เหนื่อยก็ยกขยันก็ยกขี้เกียจก็ยก ยกตลอดไม่ว่านั่งไหนนะฮะนั่งไปยกไปดูใจไปจนกระทั่งมัน อ่าหลวงพ่อ เทียนบอกว่าเหมือนกับเราฝึก ขี่จักรยานนะแรกๆมันก็ล้มลุกคลุกคลาน จนมันขี่เป็นแล้วมันก็คล่องแล้วทีนี้นะไปไหนก็คล่อง นะฮะ ยกจนมันคล่องนะครับ อย่างผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับก็ต้องฝึกอยู่ตลอดนะครับ เวลา ไม่ได้เข้าวัดนานก็ ใจมันก็ละเลยไปบ้างอยู่กับบ้านนะฮะ เมื่อก่อน ก็เป็นคนขี้โมโหนะฮะคนขี้ อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะฮะ อยู่กับภรรยามา เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะจน ได้ทำงานทุกคนแล้ว นะครับ เมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโหตั้งแต่ฝึกตรงนี้มามันมีสติมีอะไรก็ทำให้เรามี ใจเย็นลงมากเลยครับมากเลยมีสติมากนะฮะทำให้เราทำอะไรมีความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะครอบครัว กับภรรยาผมนี่โอ้ถามหย่ากันเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งนั่นนะฮะ เตะลูกเตะเมียพวกนี้นะเยอะแยะนะครับสมัยก่อน นะครับสมัยที่สัมมาเลเทเมา ตั้งเรามีฝึกอันนี้มามันก็ทำให้ จิตใจเรา เย็นลง มี สตินะครับโดยเฉพาะสติตัวนี้ฮะ เรื่องของพูดถึงเรื่องสติที่ประสบการณ์ผมก็ทำมาตลอดนะฮะก็ ทุกวันนี้ก็ ถึงแม้จะไม่เป็นครูนะฮะตอนนั้นผมเกษียณอายุอายุห้าสิบ ทุกวันนี้ก็มาเป็นครูสอนผู้สูงอายุที่ตำบลวังหงส์ที่ที่บ้านนะฮะ ก็ไปแนะนำเขาอย่างนี้นะฮะ นะเพราะผมมีความสุขเกี่ยวกับการทำสติเจริญสติพวกนี้นะไปไหนก็มีสติอย่างหลวงพ่อสอนนะฮะ แม้แต่เคี้ยวอาหารแม้แต่ทำ กับข้าวเดินไปนั่นไปนี่นะต้องมีสติตลอดเวลานะฮะ ขับรถ นะ บางครั้งมันหลงไปบ้าง อ่าเผลอไปบ้าง มันก็กลับคืนมารวดเร็วนะฮะบางครั้งเรามีอารมณ์โกรธไปบ้างฉุนเฉียวไปบ้างมันก็กลับมานะครับ เขาเรียกว่าตัด ตัดกิเลสตัดความคิดพวกนั้นนะฮะ ทำให้เรามี มีชีวิตที่มีคุณค่าหรือมีความสุขขึ้น ก็พยายามไป เผยแพร่ต่อ ผู้สูงอายุสูงวัยนะ ซึ่งส่วนมากก็สูงวัยทั้งนั้นนะฮะที่มาที่นี่นะฮะวัยน้อยก็มีน้อยอยู่ นะครับ เป็นวัยที่ จะต้องขวนขวายนะครับขวนขวายสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเองนะครับเตรียมตัวเจ็บเตรียมตัวแก่เตรียมตัวตายนี่นะฮะ ต้องเตรียมตลอดหนีไม่พ้นนะฮะเกิดแก่เจ็บตาย ฉะนั้น ทุกคนต้องมีจุดนี้ผมพยายามนะฮะพยายามถ่ายทอดให้กับผู้สูงอายุ แต่เขาไม่ค่อยเอา นะฮะไม่ค่อยเอา เขาจะชอบสนุกสนานรำวง เต้นรำสนุกอาหารเฮฮาให้มันนั่งยกมืออุ้ยใกล้นะเบื่อ มัน มันคล้ายว่าจิตใจเขายังชอบสนุกอยู่ฮะ แต่มีบางคนนะครับมีส่วนน้อยมากสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชวนเข้าไปในโบสถ์ นะเขาไม่ค่อยมี ครับอันนี้ผม นะผมเป็นห่วงนะห่วงเยาวชนห่วงประเทศไทยห่วงตำบลโดยเฉพาะหมู่บ้านเราเนาะผมเป็นครูก็ว่าจะเป็นครูตลอดชีวิต สอนลูกสอนหลาน ให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานเหลนเพราะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเรามานะครับไม่มีใครสอนเรื่องเหล่านี้นะฮะแม้แต่พระสงฆ์นะครับ แม้แต่พระสงฆ์ในวัดเนี่ยไม่เคยสอนนะเอาแต่ทำบุญทำทาน ต่อเคาะสะเดาะนาม นะให้โชคให้ลาภอยู่นั่นน่ะ นะไม่เคยสอนในเรื่องนี้เลยนะผมก็เลยหันเหมาทางวัดของหลวงพ่อหรือวัดสายที่ว่าอบรม ช่วยสร้างคนให้เป็นคนเปลี่ยนคนให้เป็นคนดีพวกนี้นะฮะ พยายามมาส่งเสริมสนับสนุนทางนี้ วัดที่บ้านก็เลยห่างๆไปบ้าง มีโอกาสไปครั้งคราวนะ วัดที่บ้านผมมีตั้งสามวัดนะฮะ พยายามสร้างโบสถ์สร้างวิหารเรียบร้อยแล้วก็ออกมานะช่วยเขาทางบ้าน ก็เลยมาช่วยทางนี้ ครับอันนี้คือประสบการณ์ชีวิตผมก็มีไม่มากครับก็ อยากจะมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะฮะนักปฏิบัติทุกท่านนะฮะ เห็นความสำคัญของจุดนี้ คนไหนที่คนใหม่ก็พยายามฝึกฝึกมากๆนะฮะเดินไปไหน นะก็มีสติ ไปนั่งที่ไหนก็ลองยกมือไม่ต้องอายใครครับนะฮะ นั่งตามสถานีรถไฟอะไรผมก็ยังยกเลยนะฮะ สมัยนี้คงจะผมว่าหลวงพ่อเทียนคงจะทันสมัยมีมากขึ้นในทีวีก็มีนะฮะทีวี พระอาจารย์อะไรที่วัดป่าสุกโตพระอาจารย์ มาสอนบ่อยๆทีวีช่อง ฮะอาจารย์อาจารย์ไพศาลอาจารย์ไพศาลใช่ครับ นะฮะ ช่องทีวีช่องไอ้อมรินทร์ทีวีนะตีห้าถึงหกโมงเช้าทุกวันนะทำวัดเช้าแล้วก็สอนปฏิบัติธรรม หลายหลายสำนักนะฮะ เจ็ดวันเจ็ดกูรู มีความสุขนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราต้องขวนขวายเดี๋ยวนี้มีเยอะครับเรื่องของโดยเฉพาะสุขภาพนะคุณแม่เนาะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่างหลวงพ่อแนะนำในการ ออกกำลังกายการบริหาร ในทีวีเดี๋ยวนี้ก็เยอะยิ่งมือถือเนี่ย ยูทูบ หรือว่าไลน์มาหากันสิ่งดีๆเขาจะไลน์มาให้กันหลวงพ่อยังไลน์จากต่างประเทศมาให้ผมดูเลย เรื่องการปฏิบัติ ทำยังไงให้สุขภาพดี ทุกส่วนของร่างกายเราต้องรักษามันให้ดีๆนะครับ ฝึกฝนฝึกโดยเฉพาะการกินนะฮะการกิน กินอาหารให้เป็นยานะครับ กินอาหารทุกอย่างให้เป็นยาอย่ากินตามใจปากอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเรา ครับ
อาจารย์ยึดตั้งข้อสังเกตหรือเปล่าผู้สูงอายุเข้าวัดกันตลอดแต่ว่าทำไมจิตใจไปฝักใฝ่เรื่องสนุกสนานแทนที่จะฝักใฝ่การภาวนาเพราะอะไรทางไหนเอ่ย
ที่ ครับคงพระไม่สอนครับหลวงพ่อ
อ๋อ
ผมผมไปเห็นวัดที่ดีๆวัดที่ผมไปดูตัวอย่างสำนักพระสงฆ์พระครูนะเขาจะนำเลยนำโยมนำศรัทธาเข้าวัดนำโยมให้ปฏิบัติเพื่อสุขภาพทางกายและใจทางจิตนะฮะอาหารกายอาหารใจ มันอยู่ที่พระสงฆ์ครับพระสงฆ์ทุกรูปเพราะฉะนั้นต้องปฏิวัติที่พระสงฆ์ผมว่า <laughs> พระสงฆ์ทุกวัดจะต้องมี ความรู้ความสามารถในการอบรมชาวบ้านประชาชนให้เข้าใจถึงธรรมะเนี่ยพวกเรา ผมคิดว่า จะช่วยจรรโลงศาสนาพุทธของเราให้ยั่งยืนต่อไปโดยเฉพาะเจ้าของบ้านคุณครูคุณครูอะไรนะ
อ่าราชยาวงการีคุณตา
ไอ้ ครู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 ตายเนาะครูตายครูดนตรีกับคุณราชันนะฮะเป็นแบบอย่างที่ดีเลยครับนะฮะอันนี้เป็นทำบ้านให้เป็นวัด
ตาย ราชัน
ทำให้ได้บุญได้กุศลเยอะนะครับ ผมก็พยายามจะไป เอาแนวนี้ไปที่บ้านบ้าง <laughs> ไม่ทราบว่าจะทำได้ไหม ที่วังหงก็ไม่มีฮะ ที่บ้านก็ไปอาศัยที่วัดพระแสงเทียนวัดดอยของพระธาตุ แสงเทียนที่ของหลวงพ่อนะฮะก็ไปช่วยกัน นะครับชวนใครไปนี่ไม่เคยไปเลยคนแก่นะ ร้อยกว่าคน ไปหลวงพ่อก็ไปเทศนา ไปชวนแล้วนะฮะเอารุ่นแรกไปสักสิบคนดิหายต่ำไม่มีใครไปสมัครเลยเพราะกลัวพวกนี้เอ้ยตื่นตีสามจ้ะ <laughs> กินข้าวคาบเดียวทำไปบ่ได้ <laughs> ครับ เขากลัว กลัวลำบากครับนะ นะอย่างมันนอนเต้นมันอะไรอย่างงี้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับ ชาวบ้านที่ชอบสบายเนาะอยู่บ้านก็อยู่ห้องแอร์สบาย ครับ